ยาสมุนไพรห้ารากมาจากรากไม้ห้าชนิด รากชิงชี่ รากย่านาง รากคนทา รากเท้ายายม่อม และรากมะเดื่อชุมพร มีฤทธิ์ในการลดไข้ แก้ปวดเมื่อย แก้อักเสบ ช่วยปรับภูมิต้านทานร่างกาย ช่วยลดอาการอักเสบรุนแรงที่ปอดได้ครับ ใช้ในการรักษาโควิดในระยะเริ่มต้นได้ครับ น้ำกลั่นสมุนไพรเราจะได้ตัวยาสมุนไพรที่มีการระเหยและควบแน่นกลับมาเป็นน้ำกลั่นอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้แค่บางส่วนของสมุนไพรไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าสมุนไพรคั้นสดมันมาจากสมุนไพรทั้งหมด เราจะได้ตัวยาทั้งหมดของสมุนไพร ในแง่การรักษาแบบแพทย์แผนไทย สมุนไพรคั้นสดจะดีกว่าน้ำกลั่นสมุนไพรครับ ทิงเจอเป็นการสกัดสมุนไพรชนิดหนึ่ง ถ้าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้แบบแพทย์แผนไทย จะมียาดองเหล้าที่เป็นการสกัดด้วยแอลกอฮอล์เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ใช้ทุกตำรับ ถ้าเป็นการดูแลแบบพื้นบ้านควรใช้สมุนไพรทั้งหมดไม่ใช่แบบทิงเจอครับ น้ำขิงผสมมะนาวจะเป็นสรรพคุณของขิงและมะนาวเข้าด้วยกัน ขิงจะช่วยเรื่องปรับภูมิต้านทานร่างกายแก้อักเสบและลดไข้ มะนาวแก้อาการเจ็บคอและละลายเสลด อาการที่เกิดจากโควิดก็จะมีอาการทั้งสองกลุ่มนี้ ใช้ในการลดอาการจากโควิด ไม่ได้ใช้ในการป้องกันเชื้อโควิดครับ กระชายผสมมะนาวก็เป็นสรรพคุณแบบเดียวกับน้ำขิงผสมมะนาว ใช้สรรพคุณแบบเดียวกัน การดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรควรดื่มแบบอาหาร ดื่มวันละสองแก้วเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วก็เพียงพอครับ และไม่จำเป็นต้องดื่มทุกวันครับ การใช้สมุนไพรในการดูแลตัวเองสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราดูสมุนไพรที่หนึ่งช่วยเพิ่มภูมิต้านทานกับปรับภูมิคุ้มกันร่างกาย คือสมุนไพรที่มีรสร้อนแต่ร้อนไม่มาก เช่น ขิง กระชาย ข่า ตะไคร้ มะกรูด ในกลุ่มที่มีรสเปรี้ยว ลดอาการทางเดินหายใจ เช่น มะนาว กลุ่มที่มีรสออกขมเล็กน้อย เพื่อที่จะลดไข้ เช่น กลุ่มของใบบัวบก กลุ่มนี้จะเป็นตัวสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดระบาดครับ
ยิ่งอยู่บ้านยิ่งต้องปกป้องเป็นพิเศษ ให้อัลลี่ดูแลคนที่คุณรักด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม มีทั้งสบู่เหลวล้างมือเลมอน เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับมือ จากราคาปกติ หนึ่งพันยี่สิบสี่ บาท ลดเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสุดแถมฟรี สบู่เหลวล้างมือและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขนาดพกพาอย่างละหนึ่งขวด สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก แปด หก แปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลลี่